หมุนเลยหนูหมุนเลยหมุน
นั่นไงได้ลูกอมมาอีกแล้ว
เรียกไปแล้ว
เฮ้ยขโมยนี่วะเอาเฮ้ยขโมยวะ มิจฉาชีพอย่างเราต้องหากินแบบนี้แหละ <laughs> นี่อุปกรณ์ทำมาหากินของเรา กงล้อมหาสนุก เหลือเวลาแค่รอเหยื่ออย่างเดียว <laughs> น่าน่ามาแล้วไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้หนูมานี่มานี่ <laughs> เล่นกงล้อมหาสนุกไหม เล่นไหมครับ มาเลยเล่นกงล้อมหาสนุกกันมา <laughs> เฮ้ยแต่ถามก่อนมีตังค์ไหม ตาละยี่สิบบาท มีไหม อ่า <laughs> เดี๋ยวนะต้องอธิบายเกมก่อนนะถ้าเกิดหมุนได้ลงสีดำปุ๊บเนี่ยหนูก็จะได้ขนมไปแต่ถ้าหมุนลงสีขาวหนูจะได้ของเล่นรถพวกนี้เลยอยากได้ไหมเนี่ยอยากได้ไหม แต่ถ้าหนูหมุนไปแล้วได้หมายเลขหนึ่งเนี่ยนะสีส้มเนี่ยนะหนูจะได้สไลเดอร์สองอันเลยเอาไหม ถ้าพร้อมแล้วหมุนเลยหนูหมุนเลยหมุน เรามาดูกันนะครับว่าจะได้สีอะไรโอเคไหม ดูนะไอ้หนูได้สีอะไร เอาไอ้หนูได้สีดำอ่ะเอาก็เป็นขนมปลอบใจไปแล้วกันนี่อ่ะลูกอมหนึ่งเม็ดขนมปลอบใจนะโอเคไหม อยากเล่นอีกตาไหม อยากเล่นอีกไหมมีตังค์ไหมอ่ะ มีตังค์ไหมอ้าวมีด้วย <laughs> อ่าให้เล่นอีกตาหนึ่งหมุนเลย หมุนเลยหนูหมุนฮึบอ่าดูนะครับว่าได้อะไร อ่าฮ่าสีดำอีกแล้วเอา ของขวัญปลอบใจ ของขวัญปลอบใจอ้าวตังค์หมดหรือยัง หมดแล้วใช่ไหมอยากเล่นอีกไหม ไปขอตังค์แม่มาแล้วผมจะให้เล่นต่อ ง่ายๆทุนก็ยังอยู่ <laughs> รอลูกค้ารายต่อไป
โห ของเล่นเยอะมากเลยอะ
<laughs> สนใจไหมล่ะไอ้หนู
ขายไงครับ
ทุกชิ้นยี่สิบบาท
ฮะ จริงเหรอครับ
จริงๆไม่ได้โกหกหรอกทุกชิ้นยี่สิบบาทเพียงแค่หนูหมุน กงล้อมหัศจรรย์เนี้ยลงสีเนื้อหรือสีขาวหนูจะได้เลือกของเล่นไปเลยหนึ่งชิ้น แต่ถ้าลงสีส้มเนี่ยนะ หนูไปหมดทั้งร้านนี้เลย
หมุนครั้งละยี่สิบบาทจริงเหรอครับ
จริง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 
หาเล่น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 
มาตาหนึ่งยี่สิบบาท หมุนเลย
เฮ้ยสีดำ
<laughs> ไม่เป็นไรเรามีขนมปลอบใจอ่ะอ่ะของปลอบใจ
เฮ้ยลองตาหนึ่ง
ได้เลย
ขอยาทีเถอะ เฮ้ยสีดำอีกแล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยได้สีดำแยะ อ่ะเหลือสี่สิบอีกสองตาวันนี้ต้องได้ของนี้กลับบ้าน
เออขอบคุณมากเอ้าหมุนเลย
แปดสิบบาทผมได้แค่นี้เองเหรอครับ
เอ้าก็ดวงไม่ดีอ่ะ มีตังค์อีกไหมล่ะ
โอ้ไม่เล่นแล้ว
มีตังค์ก็เล่นได้มาดิมาดิเออ <laughs> จะมีลูกค้าอีกไหมนะ
ขายของเล่นเหรอครับ
ไม่ได้ขายแต่มันจะเป็นเกมกงล้อลุ้นเสี่ยงโชค
แล้วตาเท่าไหร่ล่ะครับ
ยี่สิบบาทนี่กงล้อเสี่ยงโชคสนใจไหมล่ะ
เอ้าลองสักตานึงครับ
อืมพร้อมแล้วก็หมุนเลย เอาสีดำ
โถ่เสียดายมากหนู
เสียดายทำไมเอ้าขนมปลอบใจ
เฮ้ยเหลืออยู่สี่สิบบาทผมขอรออยู่สองตาครับ
เอ้าได้เลย
เจ้าพ่อคุณขอหน่อยเถอะจะเอาตุ๊กตาไปฝากสาว ขอหน่อยเถอะ ปะโถเอ้ยทำไมได้แต่สีดำเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาลูกอมไปฝากสาวแทนนะ
แปลกจังเลยทำไมได้แต่สีดำ
เอ้าพี่เซฟไปได้ลูกอมจากไหนมาเนี่ย
ก็ร้านหมุนวงล้อไง
เออร้านเดียวกันเลยอ่ะ
เนี่ยพี่ได้แต่ลูกอมดวงพี่ไม่ค่อยดีเลย
เนี่ยผมก็ได้แต่ลูกอม
เฮ้ยจริงดิ รู้สึกมันแปลกๆนั่นนะ
เอ้าหมูจะไปไหน หมุนวงล้อ พี่เซฟน้องจะไปหมุนวงล้อแล้วแอบดูกันดีกว่า
ไปไปไป นั่นไงได้ลูกอมมาอีกแล้ว แบบนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ใช่แล้วพี่เซฟ
โตดีนะโต
พี่เซฟ
ผมขอเล่นอีกตาครับ นี่ครับ นะครับนะครับเก็บเงินให้ผมหน่อยครับผมจะหมุนวงล้อครับ
โอเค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  เอ้ย เอ้ย เสียดาย เอาหมุนเลยดิ หมุนเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
ผมขออีกตาหนึ่งครับ
ได้เลย
ลุงลุงดูนะครับว่ามันสีอะไรเนี่ยครับ
หื ไหน มันสีดำนะก็ถูกแล้วนะมันสีดำนี่ฮะไม่เห็นมีอะไรเลย
เรียบร้อยลุงครับผมไม่เล่นแล้วครับเงินนี่ผมให้ทิปลุงแล้วนะครับ
โอ้โห สปอร์ตซะด้วย เฮ้ยฝนจะตกแล้วสงสัยต้องเก็บของแล้ว เฮ้ย เฮ้ย รถหายไปคันนึงอะ
เรียกไปแล้ว
เฮ้ยขโมยนี่วะเอาเฮ้ยขโมยนี่วะ
นี่น้องพี่เอามาให้แล้ว ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร ชอบไหมหนู
เล่นดีๆนะ
เด็กสองคนนี้มานี่เลยมานี่เลย หนูสองคนขโมยของลุงทำไม
ก็ลุงอ่ะ
โกงผมสองคนก่อน
ไม่ได้หรอกเด็กสองคนนี้โตไปต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ลุงต้องแจ้งความมันผิดหนูสองคน
เก่งจริงลุงก็แจ้งเลยสิ
แจ้งเลยแจ้งเลยจะได้รู้ว่าใครผิด
ลุงแน่ใจนะว่าจะแจ้งถามคนดูก่อนไหมว่าใครโกง
ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าใครเป็นคนโกง
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ลุงก็ผิดลุงผิดแน่นอนลุงก็ผิดลุงโกงผม
จับไปส่งตำรวจ คุณสองคนแหละผิด แกหนูแหละสองคนผิด
ใช่ลุง